จีนนำอีกครั้ง 12-11 เฉินเจยี่ บอลแรกยกมาสวยครับไทยไทเปแล้วบอลเร็วบล็อกตัวเดียวก็เอาซะเลยครับ โอ้โห นี่ก็ ทำได้ดีนะครับกัปตันทีมของไชนีสไทเปครับ วูเหวินสวนครับ 12 เท่ากัน เซิร์กยูโร บอลแรกมาสวยครับแล้ว บีหลังโอ้ไม่ทันจริงๆครับ อย่างสู้หมิงนะครับกัปตันทีมของจีนตีไปเมื่อสักครู่นี้ 13-12 อย่างสู้หมิงลงไปเสิร์ฟ นี่ครับ สู้หมิงครับลงไปเสิร์ฟ สวยครับเป็นเสิร์ฟ ace ครับ เล็งตรงกลางไว้แล้วครับแล้วก็ทางฝั่งของไชนีสไทเปไม่บีบโซนเข้ามาเลยครับ
Substitution by Chinese Taipei, number 21, number 16 in.
ไชนีสไทเปเอาหมายเลข3ออกนะครับ แล้วก็หมายเลข16ครับ ลงมา16ก็เป็น หลินอี้ครับ บอลแรกหลินอี้แล้วทับลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆครับบอลมันต่ำไปนิดนึงครับ บอลบังคับตีเลยครับบล็อกรออยู่แล้วครับหมายเลข9หวังเอ้าเฉียงครับ นี่ครับตีไม่ผ่านครับเฉินอี้ ไชนีสไทเปต้องขอเวลานอก
The first Taipei.
นี่ครับเจ้าหน้าที่ของ AVC ต้อง ไปเช็ค กล้อง challenge ที่อยู่หน้าผู้ตัดสินครับ เล่นมาถึงจุดนี้ถือว่าไชนีสไทเป ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทีเดียวครับ คือถึงแม้จีนจะเหนือกว่าจะชนะก็ต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับโอ้ ดูความหนาความใหญ่ของหมายเลข12ครับ กัปตันทีมครับ หยางสู้หมิงนะครับ16 ปีกับ193 เซนติเมตรครับ ความสูงเฉลี่ย185 เซนติเมตรนะครับจีนชุดนี้ เพิ่งอายุ16 ปีครับโดยเฉลี่ย อายุการใช้งานอีก2 ปีครับทางฝั่งของจีน เสิร์ฟครับกัปตันทีมอย่างสู้หมิง บอลแรกสวยเน้นๆช้าๆต่ำไปนิดนึงครับบอลสั้น ต้องช่วย ผลักมาก่อนนะครับหลินอี้โดนมือครับโดนมือต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยครับ ใช่อยู่ด้วยครับที่โดนมือนี่ครับ ต้องไล่ครับ2คะแนน เชนี่เสิร์ฟหมายเลข2ของชนิดไทเป บอลแรกตั้งมาสวยครับแล้วยกหัวเสามา เซฟบล็อกได้ บอลเร็วเหมือนกันครับสู้กันครับ แล้วตีลงไปโดยกัปตันทีมหมายเลข10ครับ เนี่ยครับ หูเหวินสวนครับ หรือว่าหูเหวินสวน 14-15 เหลือ1คะแนน เชนี่ ช็อตเสิร์ฟมาตำแหน่งครับใครโดนครับโอ้จีนโดนครับ โอ้โหโดนตำแหน่งครับ เซตเตอร์ครับขยับออกจากตำแหน่งก่อนที่บอลจะออกจากมือตัวเสิร์ฟนะครับ เอาครับ15เท่ากันครับ <laughs> เฉินยี่ก็ลองคอนผู้ตัดสินไม่เป่าสักทีครับ ยกมา3 เมตรตีออกครับโอ้โห อย่างสู้หมิงครับ
The first timeout by China.
โอ้โห กลายเป็นจีนต้องขอเวลานอกครับโดนแซงอีกครั้งหนึ่งในช่วงผ่านกลางเซตไปแล้วครับ นี่นะครับบอกว่า ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวครับชนิดไทเปชุดนี้ครับ โอ้ดู โค้ชทางฝั่งของจีนนะครับ เจ้าหยงครับคือ ให้ตีแล้วให้สะบัด ข้อมือให้ไวเลยครับ16คนนี้อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปก่อนหน้าน่ะ สูงเพียง160เซนติเมตรนะครับหลินยี่แต่ว่าตีจาก3เมตรได้สวยงามแล้วก็ช่วย defense ได้ค่อนข้างว่องไวมากครับ หลินอี้ครับ หมายเลข9ที่ลงไปก็หวังอ้าวเฉียง ต้องระวังเรื่องตำแหน่งนะครับไชนีสไทเปนำครับ 16-15 โอ้ยเอสครับ เอสครับบอลแรกไม่ดีครับซุนฮงหยุนครับ